ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นี่เช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมนะสุ่มกิจกรรมสกินของ Zata S-Dreamer นั่นเองนะครับผมนะก็ว่ากลับมารอบนี้เนาะราคาจะเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วผมพลาดไปนะครับโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงเนาะไม่ขออะไรมากนะครับก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับได้ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับรีวิวนะครับกิจกรรมสกินฟรีที่จะเข้ามาในไทยอีก3สกินนะครับผมนะสามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับก็จะมีสกินใหม่ของ ROV Day เนี่ย2สกินนะครับแล้วก็สกิน Legend เพิ่มอีก1สกินนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถตามไปดูกิจกรรมว่ามาวันไหนรับแบบไหนได้เลยนะครับในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับสกินซาต้าเนาะก็เข้ามาให้เราได้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับเป็นสกิน Zata S-Dreamer ตรงนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสกินนี้สวยมากๆเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมเตรียมคูปองมาแค่ 2,400 คูปองเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมนะก็โอเคถ้างั้นเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าว่ามาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับผมนะกิจกรรมนะครับผมนะก็น่าจะเป็นกิจกรรมแบบเดิมเลยนั่นเองนะครับผมนะที่เป็นการเปิดแผ่นป้ายปกตินะครับก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับผู้เล่นต้องเลือกรางวัลพิเศษ3ชิ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นสามารถเลือกเปิดแผ่นป้ายอันไหนก่อนก็ได้หลังจากที่เลือกแผ่นป้ายอันแรกจะสามารถเลือกเปิดแผ่นป้ายที่อยู่ติดกันได้เท่านั้นสามารถเปิดได้สูงสุด5แผ่นนั่นเองนะครับคล้ายๆเหมือนกิจกรรมรังผึ้งนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแผ่นป้ายนั่นเองนะครับเมื่อผู้เล่นเปิดแผ่นป้ายครบทุกอันนะครับจะการันตีรางวัลใหญ่นะครับก็คือ Zata S-Dreamer แน่นอนนะครับเปิดแผ่นป้ายครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับจะสามารถกดรับของรางวัลโบนัสพิเศษเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ผมไม่เห็นว่ามันจะมีแบบแจ็คพอตนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับที่เจมบอกว่าเป็นของรางวัลพิเศษเนาะแต่ว่ารหัสนี้ผมมี ครบหมดแล้วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินเนาะก็ไม่เป็นไรก็เลือกเป็นเห็นเลื่อนขั้นไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรนี่ <gasps> ก็ต้องเลือกแบบนี้ไปนั่นเองนะครับกดยืนยันไปครับผมเรียบร้อยนะฮะโอเค ค้นหาให้เจอภายใน8ครั้งเพื่อรับรางวัลพรีเมียมนะครับผม มันจะได้หรอวะผมมีอยู่ที่ 407 คูปองนะครับผมไปดูซิว่าจะพอหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเริ่มครับเฮ้ยครั้งแรก0คูปองเองเหรออะไรเนี่ยเลือกได้สูงสุด5ช่องอ๋อเขาบอกครั้งแรกเล่นฟรีใช่ไหมที่เมื่อกี้ผมเห็นอ่ะนี่เล่นฟรีครั้งแรกนะครับ3 4 5 142คูปองครับผม โอ้โห ยังไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ9ครั้งนะครับมีนี่ทุกคนเป็นตาอัญเชิญ skin นะครับมีคีล่ากับฉีนะค่อนข้างน่ารัก3 4 5 345คูปอง โอ้โอ จุกจุกแบบจบจบนะครับผม <laughs> โอเคเอาข้างบนบ้าง โอเคเอาแถวนี้ไป475คูปอง โอ้โห จุกจริงไม่ติงนังครับผม2 1 2 3 4 5ไปครับ ได้ไหม ไม่ออกครับผม จุกจริง ผมต้องไล่แล้วอ่ะ เอา3แผ่นป้ายนี้ไปก่อนจะได้แบบเคลียร์ตรงนี้ไป ได้ไหมโอ้โหไม่ออกครับผมตอนนี้เหลือ6แผ่นป้ายนะครับ5แผ่นป้ายนี้ผมก็ไม่พอแล้วนะ5แผ่นป้ายนี้อีก 1,000 เลยนะทุกคน โอ้ยเอาตรงไหนดีวะเนี่ยทุกคน นี่169คูปองโอ้โห2อันก็ไม่พอ เปลืองคูปองจัดๆเลยครับผมไม่เป็นไรครับดวงดีก็อาจจะอยู่ที่ดวง ดวงตรงนี้แหละใช่หรือเปล่าโอ้โหดวงไม่ดีครับผม <laughs> โอ้ตังคูปองไม่พอครับต้องไปเติมเพิ่มนั้นเนี่ยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปเติมคูปองเพิ่มกันสักนิดนึงก่อนละกันนะครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ทำการเติมคูปองเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็มาสุ่มกันต่อแล้วกันนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่จะเหมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปคิดราคาเหมาให้แล้วกันเนาะผมจะสุ่มแบบลุ้นดวงไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเอาสัก2อันไหนดีว่าเอาตรงนี้ไปก่อนไหมแต่ก็เสียวว่าเอาตรงนี้ไปก่อนอีก398ครับผมออกไหม โอ้โหไม่ออกครับผมโอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ไปลุ้นเอาละกันนะครับอีก249คูปองออกไหมโอเคไม่ออกครับตอนนี้เหลือ2อันสุดท้ายนะครับผมนะยังไงผมก็พออยู่แล้วนะ2อันสุดท้ายนี้นะครับแต่ก็อยากจะรู้ไงว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยจะต้องเหมาหรือเปล่านะเนี่ยนะครับถ้าเกิดเหมานี่ก็ ดวงไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับผมนะขวาร้ายซ้ายดีครับผมเอาซ้ายไปแล้วกันอะลุ้นดวงไป ขวาร้ายซ้ายดีเอ้ยเหมือนจะได้โอเคครับผม ได้มาลองสุดท้ายนะครับก็ถือว่าประหยัดคูปองไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่นิดหรอกก็หลายคูปองอยู่นะแต่ค่อยไปดูนะครับว่าประหยัดคูปองไปเท่าไหร่นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skin ของ Zata S-Dreamer ตัวนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับถ้าเกิดต้องเหมาต้องเสียเพิ่มอีก299คูปองเลยนั่นเองนะครับผมนั้นก็ หลายบาทมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนาะผมจะมาสรุปให้แล้วกันนะครับว่าผมมาสุ่มไปเท่าไหร่นะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมสุ่มไปเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือสุ่มแบบลองเหมาเนาะได้ก่อนเหมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ต้องการเหมาแบบหมดหน้าตักหมดกระดานตรงนี้นะครับผมนะก็ต้องใช้คูปองเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือราคาที่ผมขึ้นให้ตรงนี้ก็คือราคาเหมานะครับผมนะก็สำหรับใครดวงเกลือสุดๆก็ต้องโดนราคานี้ไปแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็รับของรางวัลไปด้วยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นอีโมจินะครับเปิดไปแล้วผมนี่อีโมจิครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นท่าเต้นนะครับของ Zata S-Dreamer โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะอันนี้จะเป็นตาเชิญ skin limited นะครับสามารถเลือกได้นะครับก็จะมี2 skin เนาะมีฉี่นะครับผมแล้วก็มีคีล่านะครับดีนะยังไม่มี1 skin นะครับไม่มีของคีล่าก็เลือกคีล่าไปอีก1 skin นะครับผมนี่เป็น skin ของคีล่าฮาโลวีนนะครับผมนะ skin นี้ก็ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับเป็นธีมเดียวกับพวกลอเรียลแล้วก็เซลฟิตนั่นเองนะครับนี่โอเคครับผมนะตอนนี้ก็ได้ของรางวัลมาแล้วนะครับซาต้าก็น่าจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายเป็นส่งเข้าไปในคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทาต้าซาต้าซาต้าเดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่สวมใส่ได้แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันดีกว่าว่าในเกมเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับ
Storm of words. Words, heed my command. A storm of words. Words, heed my command. A storm of words. Rewrite. A storm. Feel the power of inspiration. The horror will get you. A storm of words. Feel the power of inspiration.
Always do it on my
Words, heed my command. The horror will get you.
Listen to the no's, I just wanna
Please rest. Mr. B.
Myself on track.
โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.